ได้ประมาณ 4-5 แสนนี่ล่ะได้ก็เหลือพอได้ใช้หั่นล่ะ
ครับเหลือเครื่องต่อเครื่องบ่พ่อ
ก็เหลือหลายเติบอยู่
โอ้หลายกว่าเครื่องอยู่
ครับ
แสดงว่า500,000นี่เหลือ300,000อยู่
เหลือ3 แสน 4 แสนนี่ละ
โอ้โหบ่ธรรมดาผมหูแล้วไปทางแถวนี้คือเฮ็ดกันหลายนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนิวสิพาพี่น้องมาเบิงนาฮวกนะครับเด้อ แถวนี้เพิ่นเลี้ยงฮวกกัน หลายแห่งครับ นี่แต่แปลงนี่เป็นแปลงของพ่อสงวนหงมณีนะครับ พิกัดอยู่บ้านย่างครับตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเจ้าของแปลงคุณพ่อสงวนหงมณีสวัสดีครับพ่อครับ
ดีครับ
นาฮวกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เขาเอ่นว่านาฮวก
นาฮวกครับ
เลี้ยงมาจักปีแล้วครับพ่อครับ
8 ปีครับ
8 ปีแล้วพ่อ
ครับผม
ปาดเอาที่แรกไปยังไงมากไหนขึ้นได้มาเลี้ยงมาเฮ็ดจังสี่ครับ
เพิ่นเห็นพวกหมู่เพิ่นเฮ็ดทั้งนั้นครับทั้ง ซอยนั่นครับซอยทั้งหัวทงครับ
ครับ เห็นประเทศก็ลองอยากมาเฮ็ดเบิง
อยากมาเฮ็ดเบิ่งครับเพิ่นเห็นเพิ่นได้
ครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมา8 ปีเลย
ครับได้8 ปีครับ
<laughs> ดีป่ะครับพ่อ
<laughs> ดีอยู่ครับ
ครับก่อนสิมาเฮ็ดนาฮวกนี่เฮ็ดหยังครับ
ผมก็ทำเกษตรครับปลูกบัก ทั่วปลูกทั่วปลูก แตงครับ
ครับ
ทำเบิดทุกอย่างปลูก แถวนี้ผมก็ปลูกดอกมะลิที่แรกครับดอกดาวเรือง ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดนาฮวกได้เงินผมก็เลยมาเฮ็ดนำเพิ่นครับ
ได้เงินอีหลีบ่พ่อบัดนี้
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ไข่กว่าเก่าบ่ครับ
พอได้ใช้ครับ ไข่อยู่ครับ
โอ้ไข่กว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคือแต่กี้อยู่
ไข่ครับ
ปลูกดอกมะลิดอกดาวเรือง
ครับ
เอาพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นแบบอันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นบ่ครับพ่อ
ครับผม
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่พี่น้องครับ กำลังนี่เพิ่นอายุจักปีครับพ่อนี่
อ่า ประมาณ9 เดือนครับ
โอ้9 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
พร้อมผสมแล้ว
ครับพร้อมผสม
โอ้ก็แยกไว้จังซี่บ่พ่อ
ครับนี่ตัวแม่ครับตัวนี้ทั้งนี้ตัวแม่ครับนี่
โอ้ครับแยกเป็นตัวผู้ตัวแม่
ครับคุณตัวผู้ครับ
ครับเอาอยู่นี่หลักๆนี่สิพ่อสิเน้นขายเป็นยังไงขายกบหน่อยหรือขายเป็นฮวกครับ
ขายเป็นฮวกอย่างเดียวครับ
ขายเป็นฮวกเลย
ครับผม
ครับแต่ว่าสังเกตเบิ่งบริเวณนี่มีแต่นาฮวกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ร่วมกลุ่มกันบ้านนี้ทั้งหมดเลี้ยงประมาณจักคนครับ
มัน22 คนครับ
22 คน
ครับผม
เฮ็ดคล้ายๆกันหมดเลย
ครับ
โอ้ของพ่อ อดีตดั้งเดิมแปลงนี่มันเป็นไงพ่อเป็นทงหน้าหรือเป็นยังไง
เป็นปูม่วงหิมพานต์ครับปลาม่วงหิมพานต์ครับ
ว่าง่ายเป็นไฮ
เป็นไทยครับ
นะครับเนาะเป็นไฮเป็นโน่นเลยล่ะ
ครับ
ดินก็เป็นดินอย่างดินทรายป่ะครับ
ดินทรายครับ
โอ้สามารถเฮ็ดได้วิธีการเฮ็ดบ่พ่อเฮ็ดยังไงครับ
เฮากัน ไถ
ครับ
แล้วบาดนี้ก็คาดเอาน้ำใส่ครับ ที่แรกก็คาดผงให้มันหาบซะก่อน คาดไถขึ้นที่แรกก็เอารถ ไถหน้าเดินตามนี่ไถขาดให้มัน หาบแล้วเขาจึงเอาน้ำใส่นะมันจังขาดสบายบาดจังบรม
โอ้ นี่เฮ็ดแนวนี้นี่น้ำอยู่เลยแม่นบ่พ่อ
อยู่ครับอยู่ก็ ที่แรกอาจจะบ่อยู่ปานไหน ได้จักสี่หามือเพราะว่า มันสิเอี่ยม ในข้างหน้านี่ครับข้างหน้าเฮาเปียกมันก็สิอยู่บัดนี้
ครับ อ๋อ ตอนแรกนี่เฮาต้องเฮ็ดเป็นบ่อเป็นงานก่อนเนาะพ่อว่าง่ายเนาะ
ครับ
เฮ็ดเป็นงานบาดนี้พ่อก็เอารถไถไถหน่อยไถก่อน
ครับ
ไถแล้วก็มาคาดแห้งๆก่อน
ขาดแห้งก่อนบาดเฮาจังเอาน้ำใส่บาดเฮาก็ขาดน้ำบาดนี้
ครับ คาดน้ำนี่เพิ่นก็สิเป็นสีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดินก็สิเรียบไปนำ
หินก็สิเรียบครับ
บาดนี้จังเปิดน้ำใส่บ่ครับ
บาดนี้เฮาก็จังสิขุดดองนี่
ครับ
จังเปิดน้ำใส่คือกันกับม่วนนั่น
อ๋อ โอ้ขุดเป็นร่องต้องเอาผะแยงมาล้อมก่อน
ครับเอาดัก
ครับ ว่านั่นอีก2 งานเพิ่นเตรียมไว้หันเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ก็สิคือทางนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นทั้งนั้นเพราะแนวหอกใส่ก็มีนั่นทั้งนั้นทั้งนี้
ตัวนี้ว่าง่ายๆคือนี่น้ำอยู่แล้วแม่นบ่ครับพ่อ
อยู่ของบ่ทันอยู่คักบันไดของกับเปิดน้ำใส่เบิ่งเช้าหันนี่
ตัวนี้เพิ่งเปิดใส่เมื่อเช้าบ่ครับ
ครับเอาหอกมาใส่เบิ่งเช้าหัน
สดๆร้อนๆเลยเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่ครับพ่อเพิ่นเปิดน้ำใส่เมื่อเช้าน้ำกำลังอยู่ นี่พอเปิดน้ำใส่แล้วพ่อเอาฮวกมาลงเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับเอาหอกมาลงเลยเบิ่งเช้าหัน
โอ้อันนี้เพิ่นอายุจักมื้อแล้วครับพ่อครับฮวกน้อย
มวยงวดนี้โดนอยู่มันอายุ มันสิ สมวันที่ เท่าไรวันที่
พอสองอาทิตย์หรือเปล่าพ่อเนี่ย
วัน พ่ออยู่ครับตัวนี้พ่อ
โอ้ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
ครับมันเพราะว่ามันประมาณ20 22หรือ25มื้อมันได้ขายนะมันที่ใส่ซอนขายเลยนะ
ครับ ประมาณ25 มื้อได้ขายเลย
ครับได้ขาย
บานเวลาขายไปขายใช่ครับพ่อครับ
ขายเขามาเอาอยู่นี่นะครับ มีผู้รับมาเขาก็โทรมาเขาก็สอนไปพักไว้หัน
ครับ โอ้
สอนไปไว้พักไว้ในบ่อหันบัดนี้เขาสิมาเอาย่ำไรก็ได้นะบัดนี้
เขาเจ้าสิโทรมาก่อนว่าสิมาเอาฮวก
แม่นครับ ครับ
ครับพ่อขายจากฟาร์มนี่พ่อขายโลจักบาทครับ
เดี๋ยวแต่ราคาขึ้นลงครับ
ครับต่ำสุดจักบาทครับ
ต่ำสุด80 บาทครับ
80 บาท
ครับ
สูงสุดเดี๋ยวพ่อ
150
โอ้80ถึง100
150นี่บาทฮวกเวทขันซ้ำนี่ ขาย200ถึง250 บาทต่อโลนึง
นี่บ่พ่อ
แม่นประมาณเดือน สิงหาเขาใส่เวทนี่ขันภาพฝนมาไว้ก็ซ้ำนี่
ครับ
โลละ200กว่าบาท
โอ้
นี่เขาเอื้อนฮวกเวทดังเวทกองมานี่
ผู้ใดสิมาซื้อไปอันไซเบสก็ขายให้คือกัน
ขายครับ
ครับผม โอ้8 ปีแล้วน้ำที่มาปล่อยใส่นี่น้ำเป็นน้ำหยังพ่อ
น้ำบาดาลครับ
น้ำบาดาลนี่บ่ครับ
ครับ
พ่อดูดขึ้นมาพ่อได้พักก่อนบ่
บ่ได้เอาใส่เลยครับ
โอ้ใส่เลย
ครับ
นี่น้ำสูบขึ้นมาใหม่ๆใส่เลยเพิ่นยังบ่ตายเนาะพ่อเนาะ
บ่แห้งอันนี้แล้วเพราะว่าขันห้อนนี่เพราะว่าได้เปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยขันตัวใหญ่นี่
บ่ครับ บ้านนี้พ่อครับนี่ระดับน้ำตื้นๆซ้ำนี่เพิ่นคือบ่ตายครับนี่
ก็สิสูบใส่อีกกระซ้ำนี่บ่เป็นหยังครับฮวกน้อย
โอ
เพ้ราะว่าเอาใส่บางเช้าหันน้ำดินมันอยู่มันดูดมันซึมอยู่น้ำคันหน้านี่
ครับ
เห็นบ่มันเปียก
ว่าไว้ง่ายนี่แค่ประมาณแค่ท่วมหลังตีนเนาะพ่อเนาะประมาณ10
ครับ
เซน
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ระดับน้ำนี่ประมาณ10 เซนนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดเป็นงานก่อนบาดนี้ก็คาดแล้วก็เอาอัน ผะแยงมาฝังเนาะพ่อเนาะ
ไปแย่งฟังครับ
ขุด
กัน
แล้วก็ฝังตีนเพิ่นไว้บ่ครับ
หางตีนกันมันออกมาข้างนอก
การเพิ่นมุด บาดนี้ก็โอ้แล้วก็ตอกหลัก
ครับ
ขึงแสงสีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เขาท่าอยู่นะครับพี่น้องเด้อ
โอ้ย
เลี้ยงมา8 ปีการเลี้ยงการเฮ็ดนาฮวกนี่มีปัญหาหยังบ่ครับ
ก็มีอยู่นักเทือมันอันนี้ล่ะมันราคามันนี่ล่ะเพราะว่าขันมันออกมาหลาย
ครับ
ขันฝนตกมันก็สวมออกหลายกบมันนี่มันราคามันก็จะถือร่วงแน่ อาหารปีนี้แพง พี่กายนี่สอบหนึ่งอาหารให้กินนี่ สอบหนึ่ง 465 บาท ปีนี้ขึ้น510 บาท
ปาดขึ้นบางไร่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาฮวกน้อยๆนี่เพิ่นกินหยังก่อครับพ่อ
ก็อาหารนี่แหละครับอาหาร
อาหารฮวกโดยเฉพาะ
ว่าอาหารปลาดุกนี่แหละครับ
โอ้เพิ่นกินอาหารปลาดุกบ่ครับนี่
ครับ
ปลาดุกน้อยบ่ครับ
แม่นครับ461มันมีกาของมันอยู่
บ้านนี้แวะก่อนพ่อสิให้นี่พ่อต้องแช่น้ำก่อนบ่ครับนี่
ม้วนนี่บ่ได้แช่
ครับ
คันม้วนน้อยต้องมาได้ก็คั่
โอ
น้เป็นก้อนเป็นก้อนโยนให้คันอนุบาลนะ
แรกเกิด
เรียกเกิดอนุบาล
ถึงจักมื้อครับกินอาหารแช่น้ำ
ผู้บางคนเขาก็ให้3 มื้อ
ครับ
เอาออกจากบ่อปูนหันมา3 วันจังเอาออกจากบ่อปูน
ครับ
เอามาอนุบาลบ่อดิน
3 มื้อแรกนี่ให้กินอาหารเปียกก่อน
คั่น
คั่นก่อนนะครับเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ให้เป็นเม็ดได้เลย
เป็นเม็ดเด้อครับ
25 มื้อ22 ถึง 25 มื้อจับขาย
ขายครับ
ครับสุดยอดเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวถือว่ามีรายได้เร็วอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็เดี่ยวอยู่ครับแต่ว่าลงทุนหลายแน่
ครับเขาทายอยู่ ครับลงทุนหลายอยู่
หลายครับ
โอ้เอาที่แรกพอเริ่มเลี้ยงที่แรกพอลงทุนหลายปานใดครับ
ไม่เป็นแสนผุนแล้วครับ
ครับเป็นแสน
ครับ
บานนี้เฉลี่ยขายปีหนึ่งเอา ปีกายนี่พ่อขายได้ยักบาทครับเอา
ได้ประมาณ บ่นี่ กะสิ4-5 แสนนี่ล่ะเพราะว่าก็บ่ซื้ออาหารให้มันกินแน่มันก็สิบ่เหลือได้มันได้ก็เหลือพอได้ใช้หั่นน่ะ
ครับเหลือเครื่องต่อเครื่องบ่พ่อ
ก็เหลือได้เติบอยู่
โอ้หลายกว่าเครื่องอยู่
ครับ
แสดงว่า500,000นี่เหลือ300,000อยู่
เหลือ3 แสน 4 แสนนี่ละ
โอ้โหบ่ธรรมดาผมหูแล้วไปทางแถวนี้คือเฮ็ดกันหลายนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเฮ็ดยากบ่ครับพ่อครับ
ก็บ่ถือว่าเฮ็ดยากครับ
ครับ
ก็ถือว่าก็ธรรมดา
ครับ
ก็ เปลียงน้ำเปลียงในให้มันแหน่ก็คันเฮาลงด่างเดียวเฮาก็สำบายนี่
ฮวกน้อยนี่จักมื้อพอเปลี่ยนน้ำเทื่อนึงครับ
ก็3 มื้อ 4 มื้อนี่ละ
3-4 มื้อนะพ่อเนาะเปลี่ยนก็ปล่อยออกท่อเลย
ครับ นี่เด้ผมใส่ท่อ
นี่ปล่อยออกนี่เลย
ครับ
ใส่ครับพอออกใส่
นี่แหละผม
โอ้พ่อเพิ่นฝังท่อไว้
ฝังท่อเบิดครับมันจังจะไปง่าย
ครับ นี่ก็สิออกนี่เนาะพ่อเนาะท่อสีฟ้าท่อ3
ครับ
นิ้วบ่ครับ
ครับ3 นิ้ว
ออกนี่เลยปล่อยไปตามคลอง3 มื้อเปลี่ยนเทื่อนึงนะครับ
กันหอกใหญ่มันจะเบิ่งมันฮ้อนเฮาก็เปล่งอยู่เรื่อยคันมันใหญ่
ครับ เอา คาดว่าของพ่อเนื้อที่ทั้งหมดที่เลี้ยงฮวกนี่จักไรครับ
ดินผมอยู่นี่ ทั้งเบิดนี่ล่ะ
ครับ
ในใบโฉนด3 ไร่ 3 งาน
ครับ ก็เฮ็ด
ก็มาปลูกของกินแน่นั่นปลูกบักตัวบักหยังปลูกอันนี้นั่นกินแน่น้ำมูนั่นน่ะ
ครับ ของกินกับเฮ็ดเฮือน
ครับกับลูกว่าจะไม่เฮ็ดเฮือนมาถมดิน
ก็ สิเหลืออยู่ประมาณ2 ไร่ดอกเนาะพ่อเนาะเลี้ยงฮวก
เหลืออยู่ครับ
ฮอดประมาณนั้นอยู่ดอกนะครับเนาะ เขาท่าดีอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อกบพ่อเพิ่นกับพ่อพันธุ์ เฮ็ดมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ซื้อน้ำเขาเนี่ย
ครับเดือนหนึ่งสิมีผลผลิตจักเดือนครับพ่อปีหนึ่ง
มันตาย ปีนึง
สิเฮ็ดได้จักเดือนครับฮวกนี่
5 เดือนถึง6 เดือนครับ เฮ็ด
โอ้
ไปปีที่แล้วนี่ไปสิ้นสุดอยู่คือพฤศจิกา
ครับ ว่างานหน้าหนาวนี่สิพัก
สิ้นสุด พอบาดนี้เฮากับ มาพัก ให้มัน เอามันไปใบพูนบานไม่ไปขุนไปหยังไว้นะ เตรียมโตไว้ประมาณ
ครับ
4-5 เดือนคือกัน
อ๋อ
พอดังปีใหม่แล้วนี่ ดังอันพฤศจิกาแล้วนี่ เฮาก็สิมาเตรียมโตเฮ็ดคือเก่าทั้งนี้เอาย้ายออกจากบ่อนี่ไปหาบ่อนั่นพระไว้หัน เอากบไปไว้หันถึงเวลาสิสมก็เอามาไว้ของเก่านี่เพราะว่ามันสิจับใส่บ่อสมง่าย
ครับ
อันนี้ผมสมสาวไข่ออกอยู่ในบ่อกบ
โอ้บ่พอ โอ
จับออ้กบ่หันกับยายผมก็เดี๋ยวเบิ่งไก่ ครับ
แสดงว่าก็พักประมาณ5 เดือนเนาะพ่อเนาะ
พักหาเดือนครับ
พัก5 เดือนเอาก็ดีแล้วครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ สุจริตครับถ้ามาหากินหูจักคุณพ่อเพิ่นหูจักปรับเปลี่ยนครับ ปลูกดอกมะลิปลูกอันดาวเรื่อง กับมันกับโบโอเคก็เลยมาเลี้ยงฮวกเนาะพ่อเนาะเลี้ยงกบ
ครับ
เฮ็ดนาฮวกนะครับเขาท่าอยู่ครับเหนียว
ถั่วแตงนี่ผมก็ปลูกคักอยู่ถั่วฝักยาวนี่
ครับ
แตงนี่ผมก็เฮ็ด
นี่ทั้งนี้ก็เป็นสวนพ่อเพียงผสมผสานบักฮุงบักพริกบักเขือบักทั่วบักแตงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครบครับมีผักอีตูนะครับอยู่ให้อยู่หน้าเป็นตะยูชีวิต มีความสุขเนาะพ่อเนาะอยู่สิเงียบสงบ
มีเบิดบักยุ่มบักม่วงบักม่วงเบาบักม่วงอันนี้เป็นแซงเป็นเสื่อง
ครับ ครับ
เบิดของกิน
บักแซวบักม่วงบัก โอ้บักขามครบเลยเจ้าพ่อนี่
ขามป้อมก็มี
บักม่วงปลาก็มี
นี่ผม
ครับ เมื่ออยากกินต้มไก่กับไก่ก็มีผุนย่างอยู่บน
ไก่บ่อึดครับไก่
เขาตายอยู่เอ้าโอเคครับพ่อครับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อสงวนหงส์มณีนะครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงขอบคุณพี่น้องน้ำครับที่ติดตามรับชมรายการคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้บ่เบิ่งบ่ไข่บ่เบิ่งบ่ไข่กบ
ได้ป่ะ